เปิดไปที่หน้าบทเรียนค่ะ บทเรียนวิทยาศาสตร์ใครเปิดเจอแล้วใครไม่เจอ เจอแล้วยังไหนคุณครูดูซิเจอไหมลูก เจอไหมคะ วันนี้เราเรียนสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา สิ่งแวดล้อมรอบตัวเราที่นักเรียนเห็นมีอะไรบ้างคะ ผีเสื้อ เห็นอะไรอีกสิ่งแวดล้อมดอกไม้ ต้นไม้ ผึ้ง เห็นอะไรอีก แครอทสิ่งแวดล้อมใช่ไหม อะไรนะลูก หญ้า ลมใครเห็นอะไรที่เป็นสิ่งแวดล้อมรอบตัวนักเรียนธงชาติแต่ว่าเด็กที่พูดภาษาไทยไม่ได้แต่เขาก็เขียนได้
อืม
นะตอนนี้ก็เริ่มที่จะพูดได้
ค่ะ feedback ของเด็ก ต่อแท็บเล็ตเป็นยังไงบ้าง
ตอบรับกลับมาดีค่ะสนใจแล้วก็ชอบที่จะเรียนรู้ ค่ะ
อืม ครูคะ เห็นเด็กส่วนใหญ่เนี่ยชอบวิชาวิทยาศาสตร์อะค่ะ
ค่ะ
คือเหตุผล
ทำไมถึงชอบคือวิทยาศาสตร์เขามันเป็นสิ่งแวดล้อมรอบตัวอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีหลายหน่วยเรียนให้เลือกแต่คือคล้ายๆกับว่าเขาอาจจะเห็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่เขาไม่เคยเห็นเลยแล้วก็มาเจอในนี้มันพูดได้มันเดินได้มันอิริยาบถคือกับคล้ายกับของจริงมากอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะชอบ
ใช่ อืม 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 ครูคะถามว่าวันนี้มีความพร้อมที่จะสอนแท็บเล็ตกับนักเรียนหรือยังอะคะ
พร้อมค่ะ ค่ะ
มีความรู้สึกว่ามันต้องเปลี่ยนแปลงไม่เป็นไรมีความรู้สึกว่ามันต้องเปลี่ยนแปลงอะไรไหมคะจากวิธีการเรียนการสอนเดิมที่เราต้องเป็นประจำอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ไม่นะคะเพราะว่าปกติแล้วในการเรียนการสอนเราก็ใช้สื่ออยู่แล้วเพียงแต่ว่าสื่อที่เราใช้เนี่ยมันจะเป็นสื่อตายตัว
อืม
คือน้อยครั้งมันจะเป็นเฉพาะวิชาวิทยาศาสตร์หรือพวกการงานเราถึงจะเอาเด็กไปเรียนข้างนอกใช่ไหมคะแต่ณตอนนี้คือวิชาทั่วๆไปภาษาไทยภาษาอังกฤษเราก็จะให้เด็กเรียนในห้องเรียนเราก็จะมีสื่อที่มันติดอยู่กับเป็นในบทเรียนแล้วก็ตามที่คุณครูได้ทำมาแต่ณตอนนี้คือ
อืม
เราได้แท็บเล็ตมาช่วย เด็กก็จะเรียนรู้ได้เร็วขึ้นค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาได้สำเนียง
อืม อืม
ที่ถูกต้อง
อืม
ได้การอ่านที่ชัดเจนเขาก็จะ
อืม
โอเคค่ะเขาก็จะชอบ
อืม ชอบแท็บเล็ตไหมครับ
ชอบ
ชอบวิชาอะไรอะครับ
คณิตศาสตร์
ชอบคณิตศาสตร์เหรอครับ รู้สึกยังไงครับได้แท็บเล็ตมาคะ อะไรนะครับ
ให้เก่งๆ
ให้เก่งๆเหรอครับรู้สึกยังไงครับได้ใช้แท็บเล็ตอะครับ
ให้รู้สึกว่าเรียนให้เก่งๆสุดยอดครับ
อืมสนุกกับการได้ใช้ไหมครับ
สนุก
รู้สึกว่ามีประโยชน์ไหมครับ
มีครับ
อืม อยากได้อะไรเพิ่มในแท็บเล็ตไหมครับ
ไม่มีครับ
คิดว่าพอแล้วเหรอครับ ส่วนใหญ่เขาไปเล่นอะไรอะครับ
เกมครับ
อืม
อันแรกเขาไม่จับเวลา อันแรกเขาไม่จับ เขาวันไหน
อ้าว
ดูนะพี่
คะคือเราใช้แท็บเล็ตเป็นสื่อหนึ่งที่ใช้ควบคู่ไปกับหนังสือณตอนนี้นะคะเพราะว่าเด็กเราเพิ่งได้เครื่องมาใหม่เราก็เลยยังไม่ทิ้งหนังสือตอนนี้แต่ว่าในแท็บเล็ตเนี่ยค่ะเขาก็มีคือเป็นบทเรียนสำเร็จรูปให้เราเลยคือเป็นเหมือนในหนังสือให้เราได้เลย ค่ะแต่ตอนนี้คือเรายังไม่ได้ทิ้งหนังสือก็เราก็ยังใช้ควบคู่ไปกันอยู่ ค่ะ
อาจารย์คะพบปัญหาในระหว่างการเรียนการสอนในห้องเรียนไหมคะ
อืมถ้าเป็นปัญหานะคะคือถ้าเป็นปัญหาระหว่างเด็กเองเขาจะช่วยกัน สมมติว่าถ้ากดผิดไปเมนูผิดเข้าโปรแกรมผิดเขาคนที่ได้เขาก็จะช่วยกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วอย่างน้องๆเขาอยากได้กลับบ้านไหมครับหรือว่าเราบอกเขาว่ายังไง
ตอนนี้เราทำสร้างข้อตกลงก่อนว่าเดี๋ยวให้คุณครูประชุมกับ คุณพ่อคุณแม่ก่อนผู้ปกครองก่อนแล้วเดี๋ยวให้ผู้ปกครองมาสร้างความเข้าใจกันก่อนว่าเราจะมีหนทางไหน ที่เราจะให้เด็กกลับไปที่บ้านได้แต่ณตอนนี้คือเราคุยกับผู้บริหารในโรงเรียนคณะครูในโรงเรียนก็คือเราอยากให้เด็กเอากลับไปที่บ้านเพราะว่า คล้ายๆกับไม่ใช่ว่าหนึ่งคนต่อหนึ่งเครื่องอาจจะเป็นหนึ่งเครื่องต่อหนึ่งครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาจะได้ไปเรียนรู้ สอนพ่อแม่ด้วยเพราะว่าพ่อแม่บางคนเขาพูดภาษาไทยไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นคนพื้นเหนือ
ตัวต่อจิ๊กซอว์
ต่อจิ๊กซอว์ในแท็บเล็ตเนี่ยเหรอครับ แล้วชอบเรียนวิชาอะไรครับในนี้
วิชาภาษาไทย
หรอ ชอบวิชาภาษาไทยเหรอครับทำไมอะครับทำไมถึงชอบอะครับ
เขียนง่าย
เขียนง่ายเหรอครับ อืมสนุกไหมครับได้ใช้แท็บเล็ต
สนุก
คิดว่ามีประโยชน์ไหมครับ
มีครับ
อือฮึชอบอะไรในแท็บเล็ตครับ
เราทำเป็นเนี่ยด้วยนะต่อจิ๊กซอว์
เป็นเกมเหรอครับ ทำไมถึงชอบต่อจิ๊กซอว์ครับ
มันมีรูป
อืม ไหนอธิบายให้พี่ฟังหน่อยสิครับเล่นยังไงครับ
นี่
ไหนครับ
เอ้ยทำไมอ่ะ เอ้ย
พูดด้วยครับ
อะไร เมอร์เอ
อ๋อนี่เป็นเกมต่อจิ๊กซอว์เหรอครับ
ครับ
อ๋อแล้วยังไงครับ
จะต่อ
ติดแล้วยังใครยังกดไม่ติดมีไหมอ่ะ นักเรียนบอกคุณครูซิสิ่งที่นักเรียนเห็นในแท็บเล็ตนักเรียนเห็นอะไรบ้างที่เป็นสิ่งแวดล้อมคะ ผีเสื้อดอกไม้
มันทำให้เราได้เรียนรู้ภาษาด้วยไหมครับ
รั้วโรงเรียน
ให้เรียน
อืม
คุณครูต้นไม้
ให้เราเก่ง
นักเรียน
อะไรนะครับ
ให้เราเก่ง
มาที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ให้เราเก่ง
ซึ่งก็ถือว่า เป็นพื้นที่ที่มีลักษณะและเอกลักษณ์ในเรื่องของการมีกลุ่มชาติพันธุ์ นะครับ ที่อยู่ในโรงเรียนประมาณเกือบ 50% ของนักเรียนที่นี่ นะครับ เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ เพราะฉะนั้นเนี่ย โจทย์ในเรื่องของการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของเรานั้นเนี่ย ก็มีอยู่2เรื่องใหญ่ๆ ก็คือในเรื่องของโอกาสในการเข้าถึงการเรียนรู้ แล้วก็ในเรื่องของคุณภาพการศึกษา นะครับ วันนี้มีความชัดเจนครับว่าในเรื่องของโอกาสในการเข้าถึงการศึกษานั้นเนี่ยนะฮะ แท็บเล็ตช่วยทำให้ ลดช่องว่างนะครับในเรื่องของการศึกษา เพราะว่ากลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยมีอุปสรรคในเรื่องของภาษา นะครับแท็บเล็ตก็ช่วยให้เกิดพัฒนาการการเรียนรู้ภาษาได้รวดเร็วขึ้น นะครับ แล้วก็เมื่อนักเรียนเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ภาษาไทยได้เร็วเนี่ย มันคือ
อันแรกเขาไม่จับเวลา อันแรกเขาไม่จับ เขาวันไหนอะไร